ตอนสีคู่ตรงข้าม สีตรงข้ามหรือสีคู่ Complementary colors คือ สีสองสีที่อยู่ตรงข้ามกันบนวงจรสี ให้ความรู้สึกที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรง วงจรสี คือ สีในแต่ละขั้นมารวมกัน ได้แก่ น้ำเงิน เหลือง แดง คือสีขั้นที่ 1 หรือแม่สี เขียว ส้ม ม่วง คือสีขั้นที่ 2 เกิดจากแม่สีผสมกัน และสีขั้นที่ 3 ได้แก่ ส้มเหลือง ส้มแดง ม่วงแดง ม่วงน้ำเงิน เขียวน้ำเงิน และเขียวเหลือง สีคู่ตรงข้ามมี 6 สี 1. เหลือง Yellow ตรงข้ามกับม่วง Violet 2. แดง Red ตรงข้ามกับเขียว Green 3. น้ำเงิน Blue ตรงข้ามกับส้ม Orange 4. ส้มเหลือง Yellow Orange ตรงข้ามกับม่วงน้ำเงิน Blue Violet 5. ส้มแดง Red Orange ตรงข้ามกับเขียวน้ำเงิน Blue Green 6. เขียวเหลือง Yellow Green ตรงข้ามกับม่วงแดง Red Violet หน้าที่ของสีคู่ตรงข้ามคือ สร้างความโดดเด่นในผลงานศิลปะ ทำให้ผลงานมีความน่าสนใจมากขึ้น ลองไปดูตัวอย่างกันนะคะ